สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราววัฒนธรรมอีสานกันอีกครั้งนะครับ กับศิลปะการแสดงที่เรียกว่ามีมนต์ขลังจริง ๆ ก็คือหมอลำครับ
สวัสดีค่ะ หมอลำเนี่ยมีเสน่ห์ไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่ก็ยังอยู่ยังปรับตัวได้ตลอด น่าทึ่งมากค่ะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราจะโฟกัสไปที่คณะหมอลำคณะหนึ่งเลยที่ถือว่าเป็นตำนาน โดยเฉพาะในยุคที่เรียกว่าหมอลำเรื่องต่อกลอนกำลังฮิตมากๆเลยนะฮะ นั่นคือคณะหมอลำฟ้าสีครามครับผมจากกาฬสินธุ์
โอ้โห ชื่อฟ้าสีครามเนี่ย แฟนหมอลำรุ่นเก่าๆหน่อย หรือคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์หมอลำต้องรู้จักแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นคณะที่แบบแถวหน้ามากๆในยุคนั้นเลย
แน่นอนครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากบทความเรื่อง หมอลำฟ้าสีครามตำนานเรื่องต่อกลอนแห่งกาฬสินธุ์นะครับ จะพาเราย้อนไปอยู่ช่วงที่คณะนี้ดังสุดๆเลย
ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นว่า เอ๊ะทำไมฟ้าสีครามถึงเด่นจัง อะไรทำไมเขาเป็นที่จดจำและมีมรดกอะไรทิ้งไว้บ้าง
คม วัฒนธรรมอีสานในยุคนั้นผ่านหมอลำได้เลย
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันนิดนึงก่อน กับรูปแบบที่ฟ้าสีครามเขาเก่งมากๆเลย คือหมอลำเรื่องต่อกลอน อันนี้มันเป็นยังไงนะครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
ได้ค่ะ หมอลำเรื่องต่อกลอน ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ ก็คือการเอาเรื่องเล่ายาวๆมาแสดงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมพื้นบ้าน นิทานตำนานอย่างนิทานชาดก หรือบางทีก็แต่งเรื่องใหม่เลย
อ๋อ
แล้วก็เอามาลำมาร้องมาแสดงมีตัวละครดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ ค่ะ คล้ายๆ ละครเวทีหรือซีรีส์ยาวๆนะคะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่ลำแก้กันไปมาสั้นๆ แต่คือเล่าเป็นเรื่องเป็นตัวเป็นตะเลย มีโครงเรื่อง มีตัวละคร มีปม มีคลายปม เหมือนดูละครเรื่องหนึ่งจบเลย
ใช่เลยค่ะ มีพระเอก นางเอก ตัวโกง ตัวตลก บทบาทชัดเจน มีฉาก มีเนื้อเรื่องต่อเนื่อง ทำให้คนดูติดตามได้ง่าย อินไปกับเรื่องได้ง่ายมากๆ
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ของรูปแบบนี้คือพลังในการเข้าถึงคนเยอะๆ นะคะ โดยเฉพาะสมัยก่อนที่สื่อบันเทิงมันมีไม่เยอะเท่าตอนนี้
พลังที่ว่านี้มันเป็นยังไงครับ ในบริบทของอีสานยุคนั้น
ลองนึกภาพตามนะคะ ยุคที่ทีวียังไม่ได้มีทุกบ้าน อินเทอร์เน็ตนี่ยังไม่มีเลย หมอลำเรื่องต่อกลอนนี่เหมือนเป็นโรงหนังเคลื่อนที่ หรือห้องสมุดมีชีวิตเลยนะคะ
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
ค่ะ คือมันเอาเรื่องยากๆในหนังสือในใบลานมาทำให้มันสนุก เข้าใจง่ายผ่านเสียงลำ เสียงแคน ดนตรี ลีลาการแสดงที่มันเร้าใจอะค่ะ มันเลยกลายเป็นสื่อสำคัญมาก
ไม่ใช่แค่บันเทิงอย่างเดียว
ๆ ไม่ใช่แค่บันเทิงค่ะ แต่ยังสอนค่านิยม ความเชื่อ ตำนาน ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หรือแม้แต่หลักธรรมคำสอนต่างๆ ให้กับชาวบ้านได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันเป็นมากกว่าความบันเทิงจริง ๆ เป็นกลไกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากเลย ทีนี้พอกลับมาที่คณะฟ้าสีคราม อะไรที่ทำให้คณะนี้แบบโดดเด่นขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆของวงการหมอลำเรื่องต่อกลอนได้ครับ
จุดแรกที่ข้อมูลเขาเน้นเลยคือเรื่องดนตรี การใช้ทำนองกาฬสินธุ์ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องทำนองนี่สำคัญมากในวงการหมอลำนะคะ การมีทำนองที่เป็นเอกลักษณ์ เหมือนเป็นลายเซ็นของคณะเลย
เหมือนเป็นแบรนด์เลย
ใช่ค่ะ เหมือนแบรนด์ทำนองกาฬสินธุ์ที่ฟ้าสีครามใช้เนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดแข็งสำคัญ ที่แบบแค่ดนตรีขึ้น เสียงลำขึ้นมานิดเดียว แฟนๆก็รู้เลยอ๋อนี่ฟ้าสีคราม
ถึงแม้ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องโครงสร้างดนตรีเป๊ะๆ แต่ก็ย้ำว่ามันคือเอกลักษณ์ที่ทำให้ต่าง ทำไมการมีทำนองเฉพาะตัวมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับยุคนั้น
คือต้องเข้าใจว่ายุคทองของหมอลำเรื่องต่อกลอนเนี่ยคณะหมอลำเยอะมากนะคะ แข่งขันกันสูง การสร้างความแตกต่างให้คนจำได้นี่สำคัญสุดๆทำนองกาฬสินธุ์ของฟ้าสีครามเนี่ยนอกจากจะเพราะแล้วนะคะ
ครับ
มันยังสร้างอัตลักษณ์ทางเสียงที่ชัดเจนมากๆ ช่วยให้คณะเด่นออกมาเลย
อืม
แล้วถ้ามองกว้างขึ้นไปอีกนะคะทำนองเฉพาะถิ่นแบบนี้มันสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมในอีสานเองด้วย ทำนองกาฬสินธุ์ก็คือสำเนียง คือลีลาของหมอลำจากกาฬสินธุ์มันสร้างความภูมิใจให้คนท้องถิ่น แล้วก็ผูกคณะเข้ากับรากเหง้าวัฒนธรรมของเขาด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ เหมือนเป็นการสร้างแบรนด์ในยุคโน้นเลยนะฮะ นอกจากทำนองแล้ว อีกอย่างที่ข้อมูลบอกว่าเป็นแม่เหล็กเลยคือ นักแสดงนำ โดยเฉพาะชื่อของขวัญชัยแสงยศกับพิสมัยเพชรละมโชย สองท่านนี้คือตำนานจริง
โอ้ยพลังของดารานี่สำคัญทุกยุคค่ะ ในวงการบันเทิงสำหรับหมอลำเรื่องต่อกลอนนะคะ นักแสดงนำโดยเฉพาะคู่พระคู่นางเนี่ยมีบทบาทเยอะมาก ไม่ใช่แค่แสดงไปตามบท
ๆ ครับ
พวกเขาคือหน้าตา คือสัญลักษณ์ของคณะเลย เป็นจุดศูนย์รวมสายตา ความรู้สึกของคนดูทั้งหมด
ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็เหมือนเป็นไอดอลหรือซูเปอร์สตาร์ประจำวงการหมอลำตอนนั้นเลยได้ไหมครับ
เปรียบเทียบแบบนั้นได้เลยค่ะ ความสามารถในการร้องลำ การแสดงอารมณ์ที่ถึงบทบาท หน้าตา บุคลิก หรือแม้แต่เคมีที่เข้ากันของคู่พระนาง
อ่า ใช่ใช่เคมีนี่สำคัญ
สำคัญมากค่ะ ทั้งหมดนี้ส่งผลต่อความดังของคณะโดยตรงเลย คุณขวัญชัยคุณพิสมัยเนี่ยไม่ใช่แค่แสดงเรื่อง แต่เขาทำให้ตัวละครในนิทานในตำนานเหล่านั้น มันมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ
จับต้องได้
ใช่ค่ะทำให้คนดูหัวเราะ ร้องไห้ เอาใจช่วยไปกับตัวละครได้ ความผูกพันทางอารมณ์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ฟ้าสีครามเข้าไปอยู่ในใจคนดูได้นานขนาดนั้น
เข้าใจเลยครับว่าทำไมชื่อสองท่านนี้ยังเป็นที่พูดถึงอยู่ มันคือการสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งจริง ๆ ทีนี้มาถึงเรื่องเนื้อหาบ้าง นอกจากทำนองนักแสดงแล้ว การเลือกเรื่องมาเล่นก็สำคัญมาก ข้อมูลพูดถึงเรื่องเด่นๆของฟ้าสีครามหลายเรื่องเลย ท้าวลิ้นก่าน เตมีใบ แล้วก็เรื่องดังสุดๆ อย่างผาแดงนางไอ การเลือกเรื่องพวกนี้มันมีความหมายยังไงครับ
การเลือกบทหรือเรื่องนี่ก็เป็นกลยุทธ์สำคัญเหมือนกันค่ะ เรื่องที่ยกมานี่น่าสนใจนะคะ อย่างเตมีใบนี่เป็นทศชาติชาดก เกี่ยวกับบารมีการเสียสละ เป็นเรื่องสอนใจทางพุทธศาสนาเลย
ครับผม
ส่วนผาแดงนางไอ่นี่เป็นตำนานรักพื้นบ้านอีสานที่ดังมากอะโศกนาฏกรรมที่ฝังใจคนอีสานเลย การเลือกเรื่องพวกนี้มาเล่น มันก็แสดงให้เห็นว่าฟ้าสีครามพยายามนำเสนอเนื้อหาที่หลากหลายนะคะ มีทั้งบันเทิง ข้อคิดทางธรรม แล้วก็เชื่อมโยงกับตำนานความเชื่อท้องถิ่นด้วย
แล้วข้อมูลยังชมอีกว่า ฟ้าสีครามเด่นเรื่องความสามารถในการเล่าเรื่อง และการใช้ภาษาหมอลำที่ไพเราะสละสลวยด้วย แสดงว่าไม่ใช่แค่เลือกเรื่องดี แต่การถ่ายทอดก็ต้องสุดยอดเหมือนกัน
จุดนี้สำคัญมากค่ะ มีบทดี มีนักแสดงเก่ง แต่ถ้าเล่าเรื่องผ่านภาษา ผ่านลีลาหมอลำไม่ถึงเนี่ย ก็ยากที่จะดังได้
จริงครับ
ความสามารถในการใช้ภาษาหมอลำที่สวยงาม มีสัมผัสคล้องจอง กินใจ การเรียบเรียงลำดับเรื่องให้น่าติดตาม ตื่นเต้น อันนี้คือศิลปะชั้นสูงเลยที่ฟ้าสีครามทำได้ดีมากๆ นี่อาจจะเป็นคำตอบนะคะว่าทำไมเรื่องเก่าๆ ตำนานนิทานชาดกพวกนี้ ถึงยังแบบมีชีวิตชีวา สื่อสารกับคนยุคนั้นได้ ผ่านการแสดงของฟ้าสีคราม
เหมือนกับว่าฟ้าสีครามไม่ได้แค่เอาเรื่องเก่ามาเล่น แต่เขาตีความแล้วก็ชุบชีวิตให้เรื่องเหล่านั้น มันมีความหมายกับคนยุคนั้นได้ผ่านภาษา ผ่านลีลาการลำของเขา
ใช่ค่ะ เขาทำให้เรื่องเหล่านั้นไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอน แต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนชีวิต สะท้อนคุณค่าบางอย่างที่คนยุคนั้นรู้สึกร่วมได้ แล้วพอทั้งหมดนี้มองย้อนกลับไป มันทิ้งมรดกอะไรไว้บ้างครับ ให้กับวงการหมอลำ วัฒนธรรมอีสาน
ตามข้อมูลนะครับ มรดกที่ชัดเจนสุดๆ อย่างแรกก็คือ ตัวผลงานการแสดงเหล่านั้นเลยครับ ที่น่าทึ่งคือ แม้เวลาจะผ่านไปนานมากแล้ว พวกบันทึกเสียง บันทึกการแสดงของฟ้าสีคราม ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เลยครับ
อันนี้น่าสนใจนะคะ การที่งานศิลปะจากอดีต ยังคงมีคนฟัง คนดูในปัจจุบัน มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ข้อมูลบอกว่าปัจจัยสำคัญคือการที่งานพวกนี้ถูกเอามาเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ โดยเฉพาะ YouTube ทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อค่ะ
กลายเป็นว่าแฟนหมอลำรุ่นเก่าก็ได้กลับไปฟังรำลึกความหลัง ส่วนคนรุ่นใหม่ หรือคนที่สนใจวัฒนธรรมอีสาน ก็มีโอกาสได้สัมผัสงานระดับตำนานพวกนี้โดยตรงเลย
บทบาทของเทคโนโลยีดิจิทัล ในการอนุรักษ์ เผยแพร่ศิลปะพื้นบ้านนี้น่าสนใจมากๆ เลยนะคะ เหมือนสร้างเป็นหอจดหมายเหตุมีชีวิตเลยที่ใครๆ ก็เข้ามาดูได้
ใช่ครับ มันทลายข้อจำกัดเรื่องเวลาสถานที่ไปเลย
แล้วมันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ กับการรับรู้คุณค่าของหมอลำฟ้าสีคราม
ผลกระทบมีหลายด้านเลยครับ อย่างแรกคือมันช่วยต่อลมหายใจ ให้ผลงานเหล่านี้ ให้มรดกวัฒนธรรมไม่หายไป
อืม
สำหรับแฟนรุ่นเก่า มันคือการเชื่อมต่อความทรงจำดีๆ สำหรับคนรุ่นใหม่ มันคือห้องเรียนวัฒนธรรมดีๆ นี่เอง ที่เปิดให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้รากเหง้าหมอลำได้ง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นคลังข้อมูลให้นักวิชาการ นักวิจัย หรือศิลปินรุ่นหลังๆ เอาไปศึกษาต่อยอดได้อีก
แต่ในอีกมุมหนึ่งการฟังผ่าน YouTube มันอาจจะให้ประสบการณ์ไม่เหมือนไปดูสดๆ หน้าเวทีสมัยก่อนหรือเปล่าคะ มีอะไรที่อาจจะหายไปบ้างไหมคะ
นั่นเป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ แน่นอนว่าประสบการณ์ดูสดๆ ที่มีบรรยากาศ เสียง สี แสง ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนดูกับนักแสดงหน้าเวที
ค่ะ
พลังงานตรงนั้น
ใช่ค่ะ
มันย่อมต่างจากการดูผ่านจออยู่แล้ว อาจจะขาดมนต์ขลังบางอย่างไป แต่ในขณะเดียวกัน การดูผ่านดิจิทัล มันก็ทำให้เราหยุด ย้อนดู หรือสังเกตรายละเอียดบางอย่างได้ ที่ดูสดทำไม่ได้
อ๋อ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ
ครับผม ก็ได้อย่างเสียอย่าง แต่โดยรวมแล้ว ประโยชน์เรื่องการอนุรักษ์ การเผยแพร่ในวงกว้างนี่ ดูจะมีน้ำหนักมากกว่าชัดเจนครับ
ค่ะ สรุปได้ว่า คณะหมอลำฟ้าสีครามไม่ใช่แค่ตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ผลงานอิทธิพลของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจมาถึงปัจจุบันได้จริง ๆ ผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่
ถูกต้องครับ เป็นเครื่องยืนยันเลยว่า ศิลปะที่ดีจริง ๆ มันเดินทางข้ามเวลาได้ ปรับตัวเข้ากับสื่อยุคต่างๆ ได้เสมอ
ค่ะ พอฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า ฟ้าสีครามมีองค์ประกอบความสำเร็จที่ลงตัวมากจริง ๆ ทั้งการเป็นเจ้าแห่งหมอลำเรื่องต่อกลอนในยุครุ่งเรือง
ครับผม
การมีทำนองกาฬสินธุ์ที่เป็นเอกลักษณ์ การมีนักแสดงนำระดับแม่เหล็กอย่างคุณขวัญชัย คุณพิสมัยที่สร้างความผูกพันกับคนดู
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือ ความสามารถในการเลือกเรื่อง และถ่ายทอดเรื่องราววรรณกรรมตำนานพื้นบ้าน ออกมาได้ทรงพลังไพเราะ กินใจมากๆ
ปัจจัยเหล่านี้มันผสมกันพอดีเลยครับ ทำให้ฟ้าสีครามสร้างความนิยม แล้วก็ทิ้งร่องรอยที่ชัดเจนไว้ในประวัติศาสตร์หมอลำอีสาน เป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่มากที่น่าศึกษา น่าชื่นชมครับ
ค่ะ และแม้ว่าคณะจะไม่ได้มีผลงานใหม่ออกมาโลดแล่นเหมือนเมื่อก่อน แต่มรดกที่พวกเขาสร้างไว้ ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นความบันเทิงให้คนรุ่นหลังได้ดูได้ฟังกันต่อไป
เป็นบทพิสูจน์พลังของศิลปะการแสดงจริง ๆ ครับ ที่บันทึกจิตวิญญาณยุคสมัย แล้วก็ส่งต่อคุณค่าข้ามรุ่นได้ครับ
ค่ะ
ครับ ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงครับ หลังจากเราเจาะลึกความรุ่งเรืองของฟ้าสีครามกับยุคทองของหมอลำเรื่องต่อกลอนไปแล้ว อยากชวนมองมาที่ปัจจุบัน แล้วลองตั้งคำถามว่า
ค่ะ
พัฒนาการของรูปแบบการแสดงหมอลำทุกวันนี้ หรือแม้แต่รสนิยมความคาดหวังของคนดูในยุคนี้ มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ เมื่อเทียบกับยุคที่หมอลำเรื่องต่อกลอนแบบฟ้าสีครามครองเวที
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ มันชวนให้เรามองความสัมพันธ์ที่ไม่หยุดนิ่งเลยนะคะ ระหว่างศิลปะ สังคม เทคโนโลยี แล้วก็รสนิยมคนดู ซึ่งมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาจริงๆ
ครับ
การเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันในมุมนี้ น่าจะทำให้เห็นอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเส้นทางของหมอลำนะคะ
ลองนำคำถามนี้กลับไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกเรื่องราวของคณะหมอลำฟ้าสีคราม ตำนานแห่งกาฬสินธุ์ครับ
ขอบคุณ